ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่ 8 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 บันทึกว่า พระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียวและทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้เขาพระองค์ทรงให้เขาปกครองผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้เท้าเขาข้อคิดจากพระวจนะมนุษย์ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวนะคะในประการที่1ค่ะผู้อารักขาความสามารถที่ดีจะต้องตระหนักว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวและพระองค์ก็ทรงประทานความสามารถแก่มนุษย์ในการปกครองสรรพสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างประการที่2มนุษย์เนี่ยอยู่เหนือทุกสิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรของแร่ธาตุอาณาจักรของต้นไม้ใบหญ้าสิงสาราสัตว์รวมไปถึงอาณาจักรของเทพและก็ทูตสวรรค์ก็ตามมนุษย์อยู่ใต้พระเจ้าเท่านั้นเราต้องรู้จักเกียรติและก็ศักดิ์ศรีและความจริงในข้อนี้ประการที่3มนุษย์จึงต้องใช้ความสามารถที่พระเจ้าประทานให้ในการปกครองสรรพสิ่งไม่ใช่ให้สรรพสิ่งมาปกครองสรรพสิ่งต้องเป็นทาสเราไม่ใช่เราเป็นทาสของสรรพสิ่งนะคะใช้ชีวิตให้ถูกต้องเหมาะสมและก็สอดคล้องกับการทรงสร้างของพระเจ้าด้วยกันนะคะอธิษฐานด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ทำให้เราได้รู้ถึงเกียรติศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์พระเจ้าทรงสร้างเราให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวและทรงประทานความสามารถในการบริหารในการจัดการในการปกครองสรรพสิ่งให้กับเราขอให้บรรดาผู้อารักขาความสามารถที่ดีจะใช้ความสามารถของตนอย่างถูกต้องเหมาะสมให้พระเจ้าได้รับเกียรติแล้วก็ให้ชีวิตของเราได้รับพระพรเราขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ